JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ กับครูเทพนั่นเองนะครับครูเทพก็จะสอนในรายวิชาสุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ วันนี้นะครับครูเทพก็จะมาบรรยายนะครับ มาให้ความรู้ในเรื่องของการปฏิบัติตนนะครับ เพื่อป้องกันโรคนะครับ ถ้าเด็กๆทุกคนเข้ามารับชมรับฟังนะครับ การบรรยายของครูเทพนะครับ ก็อยากจะขอความร่วมมือนะครับให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเด็กๆนะครับ มาทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะครับ เพื่อป้องกันโรคที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันเรานะครับ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคนะครับ เป็นการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราครับ ไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่ายนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ เด็กๆจึงให้ความสำคัญนะครับ และปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าเกิด เราเริ่มนะครับ มีอาการผิดปกตินะครับ ให้เรารีบ รักษาหรือพบแพทย์ทันทีนะครับ ในส่วนนี้นะครับวิธีการปฏิบัติตนนะครับ เพื่อป้องกันโรคนะครับ ในส่วนนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ ด้วยการหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับไม่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับ ปฏิบัติตนเพื่อไม่ให้ตนเองได้รับเชื้อโรคนะครับเช่น กินอาหารที่สุกใหม่ๆนะครับใช้ช้อนกลางนะครับล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนะครับล้างมือ7ขั้นตอนที่ถูกวิธีนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรวจสุขภาพร่างกายเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อดูการเจริญเติบโตของร่างกายเรานะครับและก็หาความผิดปกตินะครับที่อาจจะทำให้โรคต่างๆนะครับเพื่อจะได้ป้องกันโรคตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับโรคที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับ โรคไข้หวัดนะครับสาเหตุและการติดต่อนะครับเกิดจากนะครับเชื้อไวรัสนะครับ สามารถติดต่อกันได้ง่ายโดยการหายใจนะครับรับเชื้อนะครับที่ปะปนอยู่ใน ละอองนะครับเสมหะน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วยนะครับที่ไอหรือจามออกมานั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการเปลี่ยนแปลงของอากาศนะครับการเดินตากฝนตากแดดนะครับเป็นเวลานานนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุของโรคไข้หวัดได้เช่นเดียวกันนะครับ อาการนะครับก็จะมีในเรื่องของมีไข้สูงตัวร้อนปวดศีรษะนะครับมีน้ำมูกไหลไอจามเจ็บคอนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับการดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับ เมื่อตัวร้อนหรือมีไข้นะครับควรใช้ผ้าชุบน้ำนะครับเช็ดตัวให้ทั่วเพื่อลดไข้นั่นเองนะครับ รับประทานยานะครับแก้ปวดเมื่อปวดศีรษะนะครับดื่มน้ำมากๆนะครับโดยเฉพาะน้ำอุ่นนะครับ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับห่มผ้าหนาๆนะครับ รับประทานอาหารอ่อนๆนะครับที่ย่อยง่ายเช่นข้าวต้มโจ๊กนมเป็นต้นนะครับ ถ้ามีไข้สูงนะครับหรือเป็นไข้หวัดนะครับนานเกินนะครับควรไปพบแพทย์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับโรคไข้หวัดใหญ่นะครับสายพันธุ์ใหม่นะครับสาเหตุและการติดต่อนะครับโรคไข้หวัดใหญ่นะครับสายพันธุ์ใหม่ เป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่นะครับชนิด AHA1N1 นะครับติดต่อจาก การถูกผู้ป่วยนะครับไอหรือจามลดการโดยตรงนะครับหรือการหายใจเอาฝุ่นละอองฝอยของน้ำมูกน้ำลายนะครับที่กระจายออกมานะครับรวมทั้งการสัมผัสสิ่งของนะครับเครื่องใช้นะครับ ต่อไปนะครับอาการนะครับอาการของผู้ที่ได้รับเชื้อไวรัสนะครับ ถ้าอาการไม่รุนแรงก็จะคล้ายกับโรคไข้หวัดใหญ่ทั่วไปนะครับคือมีไข้สูงไอปวดศีรษะปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้ออ่อนเพลียนะครับเบื่ออาหารนะครับคลื่นไส้อาเจียน ท้องเสียนะครับผู้ป่วยที่มีอาการนะครับไม่รุนแรงนะครับ แต่บางรายนะครับที่มีอาการปอดอักเสบนะครับ รุนแรงจะหายใจเร็วเหนื่อยหอบหายใจลำบากนะครับ ต่อไปนะครับการดูแลรักษาตนเองเบื้องต้นนะครับ รับประทานยานะครับ รักษาตามอาการก่อนนะครับ เช่น ยาลดไข้นะครับ บรรเทาการปวดศีรษะ ยาแก้ไอนะครับ ยาละลายเสมหะนะครับ มันล้างมือให้สะอาด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ชุมชนนะครับ ไม่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย สวมหน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็รับประทานอาหารอ่อนๆนะครับ ที่มีประโยชน์ เช่น ผักผลไม้ข้าวต้มนะครับ ดื่มน้ำให้มากๆนะครับ งดน้ำเย็นนั่นเอง ต่อไปนะครับ โรคไข้เลือดออกนะครับ สาเหตุและการติดต่อเกิดจากเชื้อไวรัสติดต่อกันโดยมียุงลายนะครับ เป็นพาหะนำโรคนะครับ โรคไข้เลือดออกนะครับ มักระบาดในช่วงฤดูฝนนะครับ เพราะว่ายุงลายนะครับจะวางไข่นะครับ และก็แพร่พันธุ์ในที่มีน้ำขังนั่นเองนะครับ ปกตินะครับ ยุงลายนะครับจะออกหากินในเวลากลางวันนะครับ แต่เนื่องจากนะครับ เกิดปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับ ส่งผลให้ยุงลายนะครับ มีการปรับตัวในการหากินนะครับ ก็คือหากินในเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็ลูกน้ำยุงลายนะครับ กลายเป็นยุงเร็วขึ้นนะครับ จึงมีการแพร่ระบาดได้ในทุกฤดูนั่นเองนะครับ อาการเบื้องต้นนะครับ เริ่มจากอาการมีไข้สูงนะครับ ติดต่อกันประมาณ 2-7 วัน ปวดศีรษะ ปวดตามเนื้อตัวนะครับ หน้าแดง หายใจหอบนะครับ อาจมีจุดแดงขึ้นตามแขนขาลำตัวนั่นเองนะครับ มีอาการคลื่นไส้เบื่ออาหารนะครับ ผู้ที่อาการรุนแรงนะครับ จะกระสับกระส่ายนะครับ มือเท้าเย็น ถ่ายอุจจาระเป็นสีดำนะครับ เนื่องจากนะครับ เลือดในระบบทางเดินอาหารนะครับ ซึ่งเป็น ปัญหาเลยนะครับ หรือซึ่งอาจช็อกหมดสตินะครับ หรือเสียชีวิตได้นะครับ การดูแลตัวเองเบื้องต้นนะครับ เมื่อรู้ว่ามีอาการนะครับ เราต้องรับประทานยาลดไข้ก่อนนะครับ เช่นพาราเซตามอลนะครับ ไม่ควรใช้ยาจำพวก แอนไพรินนะครับ เพราะจะทำให้เลือดของเราครับ ออกในกระเพาะอาหารได้นะครับ ดื่มน้ำ นะครับ น้ำผลไม้นะครับ เพื่อให้ร่างกายไม่อ่อนเพลียนะครับ ดื่มน้ำครั้งละน้อยๆนะครับ แต่ดื่มบ่อยๆ รับประทานอาหารอ่อนๆ โจ๊กข้าวต้มนะครับ หากมีอาการนะครับ ซึมหรือกระสับกระส่ายควรรีบพบแพทย์ทันทีนะครับ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคนะครับกำจัดเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับ ทั้งที่ในบ้านโรงเรียนชุมชน เช่น ปิดฝาโอ่งนะครับ ใช้ดิน กบบบริเวณที่มีน้ำขังนะครับ หรือเปลี่ยนน้ำในจานรองขาตู้นะครับ แจกันทุกสัปดาห์นอนกลางมุ้งนะครับ ระวังไม่ให้ยุงลายกัดนะครับ อยู่ในที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ปล่อยปลาหางนกยูงนะครับ หรือปลาสอดในแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับ จัดสภาพแวดล้อมนะครับ ให้บ้านนะครับน่าอยู่นะครับ จัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้สะอาดนะครับ อากาศถ่ายเทได้ง่ายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ โรคลมพิษนะครับโรคลมพิษเป็นโรคผิวหนังนะครับที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนนั่นเองโดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติในครอบครัวนะครับเป็นโรคภูมิแพ้นั่นเองนะครับเพราะสาเหตุส่วนใหญ่นะครับของโรคลมพิษนะครับเกิดจากการแพ้สิ่งต่างๆนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับสาเหตุ การแพ้อาหารเช่นอาหารทะเลผงชูรสนะครับสารกันบูดสีผสมอาหารนะครับการแพ้ ยาบางชนิดนะครับซึ่งทำให้เกิดผดผื่นนั่นเองนะครับ การแพ้พิษของแมลงนะครับเช่นผึ้งต่อยนะครับตอมดนั่นเองนะครับ การแพ้สิ่งที่มาสัมผัสเช่นขนสัตว์นะครับเกสรดอกไม้ฝุ่นละอองนั่นเองนะครับ การติดเชื้อไวรัสนะครับเชื้อรานะครับ ต่อไปนะครับอาการนะครับ เป็นผดผื่นนะครับ แล้วก็ผื่นจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับกระจายตัวเช่นแขนขานะครับรอบดวงตานะครับ ในผู้ที่อาการรุนแรงนะครับบริเวณใบหน้าลำคอริมฝีปากจะบวมนะครับอาจจะมีอาการปวดท้องแน่นจมูกหายใจไม่สะดวกนะครับ ส่วนใหญ่นะครับลมพิษนะครับจะหายไปได้ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ แต่อาจจะมีผื่นใหม่ ขึ้นมาแทนนั่นเองนะครับ การดูแลนะครับเบื้องต้นนะครับประคบด้วยผ้าเย็นนะครับทายานะครับคาลาไมน์นะครับ ไม่แกะเกาผิวหนังนะครับจะทำให้ ผิวหนังอักเสบได้นั่นเองนะครับถ้ามีอาการแน่นหน้าอกนะครับหายใจไม่สะดวกนะครับ ควรไปพบแพทย์นะครับ รับประทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับโรคฟันผุนะครับสาเหตุหลักๆนะครับ เกิดจากการแปรงฟันไม่ถูกวิธีนะครับทำให้มีเศษอาหารตกค้างอยู่ในระหว่างซี่ฟันเช่นร่องฟันนะครับ ทำให้เชื้อแบคทีเรียนะครับสร้างกรดขึ้นมาเพื่อทำลายตัวฟันของเรานั่นเองนะครับการรับประทานอาหารประเภทน้ำตาลนะครับอาหารที่มีรสหวานจัดเช่นช็อกโกแลตนะครับขนมสายไหมลูกอม น้ำอัดลมเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 81 นะครับการไม่มีโรคครับเป็นลาภอันประเสริฐนะครับนักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับข้อความนี้นะครับให้นักเรียนลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับเดี๋ยวครูเทพจับเวลาสัก30 วินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ
ปะโถ โรคโควิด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 ฟังแล้วอิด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 ก็ย้อนว่าโรคโควิด Sleeping Dream อยู่บ้านเป็นติด โทรคืนงานลุบลับลุบล เปิ้ลโทรมาว่าไม่ให้จัด cancel ทั้งเดือนก็ลายรับ ฉันก็เลยต้องมาเป็นโรคตังวีดก็พอจะรู้
อ้าวหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับ เฉลยแบบฝึกหัดนะครับการไม่มีโรคครับเป็นลาภอันประเสริฐนะครับก็คือเห็นด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราครับ ไม่มีโรคแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับก็จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเอง แบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะครับให้นักเรียนนะครับนำชื่อโรคที่กำหนดให้นะครับเติมในช่องว่างให้สัมพันธ์กับข้อความการป้องกันโรคในแผนภาพความคิดนะครับใช้เด็กๆนะครับคิดแล้วก็วิเคราะห์สัก1นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาเลยนะครับ
นะว่ามันคืออะไร ก็แค่อยากถามนะว่าต้องทำยังไง พังก็พังสิพังดิงานไม่มีก็พังดิสร้อยคอนาฬิกาก็เอาจำนำไปก็เงินที่หาได้มาก็พอประทัง แต่เกือบบ่เหลือแล้วเขาต้องทำยังไง ลุงก็ลงมามองเด็กลุงก็ลงมามองเซอยากให้คนไทยมีชีวิตที่สุขสบายโรคโควิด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  ฟังแล้วอิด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 พวกผมต้องมานั่งคิดกลัวเป็นโรคโควิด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 ผมก็โคตรกึดนักกึดนักตอนนี้ผมได้ตุนปากกับ และก็ตุนมาม่าแฮมครับ ก็เลยเป็นโรคตังวีดตังวีดก็พอจะหูนะว่ามันอันตราย ก็พอจะหูนะผมก็พอเข้าใจ ลุงก็ลงมามองเด็กทำอะไรก็
อ้าวหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับ เฉลยแบบฝึกหัดนะครับหน้าที่83นะครับข้อ2ใหญ่นะครับไข้เลือดออกทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายและก็นอนกลางมุ้งนั่นเอง ไข้หวัดนะครับไม่เดินตากฝนและก็ห่มผ้าหนาๆนะครับเมื่ออากาศเย็น ต่อไปนะครับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะครับสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับลมพิษนะครับ ดูแลของใช้ส่วนตัวเครื่องนุ่งห่มนะครับให้สะอาดอยู่เสมอ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดอาการแพ้นั่นเองนะครับ แบบฝึกหัดข้อต่อไปนะครับหน้าที่84นะครับนักเรียนนะครับเลือกโรคที่กำหนดให้นะครับจากนั้นเขียนอธิบายอาการดูแลนะครับแล้วก็รักษาตนเองเบื้องต้นนะครับการป้องกันโรคนะครับแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นนะครับ ลงในแผนภาพความคิดดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เด็กๆนะครับคิดแล้วก็วิเคราะห์สัก1นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วครูเทพเริ่มจับเวลาเลยนะครับ
ปะโถ โรคโควิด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 ฟังแล้วอิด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 ก็ย้อนว่าโรคโควิด Sleeping Dream อยู่บ้านเป็นฟิต โทรคืนงานลุบลับลุบลับเปิ้นโทรมาว่าไม่ให้จัด cancel ทั้งเดือนก็ลายรับ ฉันก็เลยต้องมาเป็นโรคตังวีด ก็พอจะรู้นะว่ามันคืออะไร ก็แค่อยากถามนะว่าต้องทำยังไง พังก็พังสิพังเด้งานไม่มีก็พังเด้สร้อยคอนาฬิกาก็เอาจำนำไปก็เงินที่หาได้มาก็พอประทัง แต่เกือบบ่เหลือแล้วเขาต้องทำยังไง ลุงก็ลงมามองเด้ลุงก็ลงมามองเซอยากให้คนไทยมีชีวิตที่สุขสบายโรคโควิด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  ฟังแล้วอิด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 พวกผมต้องมานั่งคิดกลัวเป็นโรคโควิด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 ผมก็โคตรกึดนักกึดนักตอนนี้ผมได้ตุนปากกับ
อ้าวหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับ เฉลยนะครับแบบฝึกหัดหน้าที่ 84 นะครับครูเทพก็ได้หยิบยกตัวอย่างนะครับก็คือโรคไข้หวัดนะครับอาการนะครับ ก็ปวดศีรษะตัวร้อนนะครับหนาวสั่นนะครับมีน้ำมูกนะครับ การดูแลตนเองเบื้องต้นนะครับเช็ดตัวรับประทานยาลดไข้นะครับแล้วก็นอนหลับห่มผ้าหนาๆนะครับ ต่อไปนะครับการป้องกันโรคนะครับไม่เดินตากฝน ทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่อยู่กลางแดดที่ร้อนจัดนะครับแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นั่นเอง ต่อไปนะครับผลที่เกิดขึ้นไม่เจ็บป่วยนะครับโรคไข้หวัดนะครับแล้วก็ร่างกายของเราครับสมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะครับ ต่อไปนะครับการบ้านนะครับแบบฝึกหัดหน้าที่ 87 นะครับถึง 88 นะครับให้นักเรียนนะครับดำเนินการทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำส่งในช่วงของเปิดภาคเรียนนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับครูเทพก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างมือ7ขั้นตอนที่ถูกวิธีนะครับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ สุดท้ายนี้ก็จะขอจบการบรรยายนะครับในเรื่องของ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคนะครับของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย